สวัสดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับ วันนี้เรามาอยู่กับ comi001love นะ หวังว่าทุกคนจะยังจำกันได้นะก็คือคู่จิ้นประจำช่องนั่นเองนี่
มัด
ไม่อยู่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะต้อง
โหโคตรแหลกเลยกูวิ่งช้ามากเลยรู้ปะเฮ้ยตื่น
ก็กูว่ากูจะตาย
ได้ ไหม
เนี่ยดูเลือด นี่แน่
โอ๊ย กินไหมนั่นไก่
ไม่กินไก่ดิบเด็กทำไม
โอ้ยอีไก่มีเรื่องมากเรื่องมากกับชีวิต
ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้งั้นเดี๋ยวตอนกลางวันเราจะต้องตัดไม้ให้ได้มากที่สุดนะ
ขออนุญาตนะคะคลิปนี้มีคำหยาบอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าว่ากันเด้อ
น่ากลัว
เรื่องปกติ
เรามาดูในมือกูดิ เหล็กเหี้ยนี้แม่งก็แหลกที่ผายไปวอดละ
กูก็บอกมึงแล้วไงว่าให้ปรับเสื้อเดิมโห
กูไม่ได้แหลกแต่มึงกันแหลกที่ผายเลย
มันเป็นเรื่องปกติ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะมีแต่ด่าแค่ก็คือตอนกลางวันเราจะตัดไม้ให้ได้มากที่สุดนะ
มึงอ่ะถ้าจู่ๆมึงขุดแล้วมึงก็ไปเจอดีเอ็นมันจะรู้สึกยังไง
ฮะ ไม่มี DN ไม่มี
เอาส่ง
กูก็จะรู้สึกว่า แป๊บนึงนะเสียงแม่งเข้าไหมไหมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
มันเข้าแล้ว หวังว่าจะเข้านะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะ
คิดว่าคงจะได้ยินแค่เสียงวู creeper
นายขอแล้วมึงดูเลือดกูเฮ้ยมึงจะมืดแล้วอ่ะปลาขุดดินขุดดิน
creeper creep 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 creep
คลิป
creeper ไง
creeper โอ้โหตัวมันแย่
มึงจะบ้าเหรอ
ไหน creeper
มัน นะ มัน
ปลาเพื่อนเราไปขุดดินกันเถอะเพื่อนตอนนี้จะมืดแล้วเพื่อนกูจะตายแล้ว กูขุดดินก่อนนะ มานี่ไปไหนมานี่
มึงอย่าขุด ตรงนั้นมันอยู่ใกล้ๆกับ creeper
ช่างแม่ง มานี่สิ
เดี๋ยวไป
มองพระอาทิตย์ยามขอบฟ้า ขอไม้ไม่ต้องขอวางโต๊ะคราฟหน่อย
โอ๊ย
ก็บังเกียดิ วางไว้ตรงนั้นแหละวาง
กูชอบกด
กดวาง ไม่ต้องอุดนะไม่ต้องอุดหมดนะ แล้วก็อย่าไปอยู่แถวแถวประตูมากเดี๋ยวแม่งมา
แต่แค่จุด creeper ก็โผล่มา
วางเตาเผาหน่อยวางเตาเผาไว้ตรงนี้วาง
โอ๊ย
กูจะตายแล้วอย่าติดปิดทำไม กูมองไม่
หลบกันหลบยังอ่ะ หลบแล้วใช่ไหม
แม่งดูวางเตาเผา เอาไปไหน เอาใจมาก บอกแล้วนะคะว่าพาบรรลัย
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปทุกวัน กูให้มึงวางเตาเผากูจะเผาเอาถ่าน
ฮะ
แล้วไม้กูหายไปไหน
อ่ะเดี๋ยวเอา
กูจะ บอกแล้วว่าพาบรรลัย
โอ้ยขวางทางที่ผ่านเลยมึงอะ ขำสภาพนี้มากเลยอะ
กูบอกแล้วว่าพาบรรลัยไม่มีพาไม่มีช่วยกันหรอกมีแต่พาบรรลัย
รีบรีบขุดเหมืองแล้ว
นี่กูยังไม่ทันทำอุปกรณ์เลย เหี้ย
มึงใจมึงใกล้ตายหรือยังอะ
จะตายแล้วเนี่ยเหลือ3หัวใจอ่ะ
โอ้ยเอานี่เอาไก่ไปย่างแล้วก็แดกซะ
ค่าของหน่อยนะ
โอ้ยเดี๋ยวกูตกใจค่ะตรงนี้แหละ
อย่ามาตบกู
ตอนแรกก็ใช้ pickaxe เจาะหัวมึงเราดิแต่กูคิดว่ามึงใกล้จะตายแล้วถามเลยดีกว่าว่ามึงมีเลือดอยู่เท่าไหร่
ถ้ากูมีเลือดอยู่4นี่มึงตบกูตายใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว ใช่
จะตายแล้วพงกูจะตาย
เร็วแล้วแม่งกูตบมึงรอบแน่
แป๊บนึงกูหาน้ำแดกก่อน
รู้สึกเหมือนมี creeper เดินผ่าน
เดินผ่านได้ไงเอาอุดไว้แล้วอ่ะ
ขยายพื้นที่ อึดอัด
มีที่ขุดไหม ขอที่ขุดไม้หน่อย
ไม่มี
มีไหม ไม่มีค้าไปหน่อย
เอา
ไม่กูเพื่อน กูหมายถึงที่ขุดที่มันเป็นที่ขุดหินเพื่อน
เอาไง pickaxe ไปแล้วอ่ะ
อ๋อขอบคุณมาก
นี่ไงตรงจุดวางเตียง
อย่าวางติดกันนะ
ทำไมมึงแบบคิดอะไรกันนักหนา
ไม่ปกติแม่งมึงจำซีซั่นที่แล้วไม่ได้เหรอที่เราตอนนั้นเรายังไม่ได้อัดไว้แต่เราเล่นด้วยกันนะไอ้เหี้ยแม่งวางเตียงติดกันเนี่ย
อ๋อใช่จำได้
ไอ้กัสแม่งมาเล่นด้วยอ๋อไอ้กัสคือใครก็ไม่รู้นะคะเราไม่รู้จักกัน
คนไรบ้าน
อ๋อใช่คนไร้บ้าน
<laughs> ไม่ใช่ได้สัสเลย
มันเป็นคนไร้บ้านไง
โอ้โห
อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมกูขุดแล้วมันแปลกๆ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
gravel อะกลัวนะแต่ทำไมกูใช้นั่นขุดมันไม่ได้
มึงวางได้เกะกะมากเลยรู้ไปว่า
อย่าใส่ใจมัน
บ้า
อะไรเนี่ย
ทรายไอ้สัส
อ๋อ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่ texture เป็นแปลกๆ
ฮะ
ขออนุญาตเอาออกก่อนที่กูจะประสาทเสีย
<laughs> เร็วแล้ว
หายตัว
โอ้ย โอเคตอนนี้
อย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาบ่น
เขาก็ได้หายไปแล้วเราก็จะไปกันแล้วนะคะ เราไม่มีขนแกะแล้วนะเราไม่มีไม้เหลือ
เข้าแบบผิด
ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะฮะ
คู่หูพาบรรลัย
วันอะไรทุกรอบจริงๆ
ใช่ โอ้โหปลาบันไลกลับมาแล้วปลาไป6 นาทีแล้วเนี่ย เอ้ยไม่เกิน20 นาทีนะเว้ยรู้ดีไหมมะ หลักชั่วโมงไปเลยไหม
ได้ ขอแค่เมมอย่าเต็มก็พอ
ก็ว่ากันเนี่ยเดี๋ยวแล้วใครมันอดวะ
<laughs>
เฮ้ยดูดิดูทำด
อะไรกูไม่ได้อุดเลยนะ
ิ แต่มันมีมึงอยู่คนเดียว แล้วเรามีอาหารไหมกูยังไม่
มึง
กูจะตายแล้ว
ไม่มีกูก็จะตายแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวนะเตรียมทางนี้ก่อน ตีกูตะ
ไหน
ตีกูตายทีตีกูตายที แล้วก็อย่าเก็บของกูด้วย ตีกูตีกูตีตีตีอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเอออย่าเก็บของนะ
ตายเลย นี่ก็จะไม่เก็บของเข้าพินเทอเรสหน้าโง่กลับมาเร็ว หากู
นี่คือวิธีรีเลือดที่ถูกต้อง ถูกต้องมากเลย แม่งเมื่อกี้เกือบโดน creeper ตุยแล้ว
แมงมู
ฮะ แล้วทำไมต้องแมงมุมเสียงสูงด้วย
กลัวไงเขาจะผมก็กลัวมึงปะก็มาเล่นอยู่ในโหมด
เดี๋ยวนะ
hard ปกติกูเล่นอยู่แต่ใน easy โหมด easy กูตายไป10 กว่ารอบเลยมึงรู้ไหม
กาก
อย่าดี
หายตัว
แต่เด้
หน้าจอบั๊ก
อ